สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนรับผมมาบอลคุงกับเกม Minecraft อ่ะครับ นี่จะมาสอนทำปืนใหญ่แล้วกัน ไม่มีอะไรเล่น หลังที่ผมทดสอบแล้ว เละ3อันเลย อันนี้เละ เละ มันก็เละ แต่ทำไปเรื่อยมันก็ได้แบบนี้ มันจะมีอานุภาพแรงมาก กดเลย ดูลูกนี้ดีๆนะ แล้วก็สามารถยิงได้เลย มา อะไรครับ เตรียมบล็อกอะไรก็ได้เนี่ยครับ บล็อกที่แบบแข็งๆก็ได้แล้วแต่เลย ไฟและสโตน หรือหินแดงนั่นเองต่อไปครับ เครื่องทวนสัญญาณ แล้วก็ปุ่มกด ก็ TNT น้ำ แล้วก็แผ่นหิน โอเค มา เริ่มตั้งแต่เนี้ยวาง3บล็อก วางให้เป็น9บล็อกครับ เฮ้ย ถ้าคุณขี้เกียจมาก คุณก็วางน้ำก่อน มันถึงไหนคุณก็วางถึงนี่เลย คุณวางเสร็จคุณก็วางแบบนี้ ก็ปุ่มกดไว้เลย ก็แบ่งสาย นี่ อันนี้ถึงนี้พอนะ เลสโตนทำถึงนี้พอ โอเค ต่อไปก็แบบนี้ นี้ วาง วาง คุณอยากให้แรงคุณต้องปรับ 1 2 1 2 1 2 1 2 1 โอเค 1 2 1 2 1 2 1 2 1 นะ โอเค ก็วางเรียง อย่าวางตรงนี้นะ โอ้ย กดผิดเลย นะครับ อย่าวางตรงนี้ อย่าวางครับ วางระเบิดตรงนี้ ถ้าวางตรงนี้ครับ ถ้าวางน้ำมันจะหายทันที โอเค ตรงนี้ นี่ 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 จะเหลือตรงนี้ไว้หนึ่งครับ วางข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้มันจะเป็นแผ่นหิน มันจะแตกต่าง เห็นไหม นี่คือบล็อก ต่างคือ นี่ เวลาวางมันจะเห็นแบบนี้ แต่บล็อก มันจะแตกต่างกัน โอเค มา ก็วาง ปุ๊บ โอเค มาทดสอบปืนใหญ่ของเรากันเลย มาครับ ไป 3 2 1 ไปครับ เฮ้ย ไป น่าจะแรง ก็ถือว่าแรงเลยทีเดียว นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย